เอ๊ะ จิรากรออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังถูกทำร้ายร่างกายขณะกำลังร้องเพลงในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านรังสิตปทุมธานีเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเล่าว่าตอนนั้นตนคิดว่าคู่กรณีจะมาขอเซลฟี่ แต่คู่กรณีก้าวขึ้นมาบนเวทีทำให้การ์ดต้องเข้ามาควบคุม จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุน ตนถูกต่อยที่หูซ้าย เกิดอาการวิ้งวิ้งขึ้นนะคะ ซึ่งก็ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว แพทย์ระบุว่ามีเสียงในหู ระดับการได้ยินลดลง ส่งผลกระทบต่อการทำงาน หลังจากนี้ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพื่อสร้างมาตรฐานให้กับการทำงานของศิลปินนักร้อง
ตรวจร่างกายเรียบร้อยครับก็เมื่อเช้า
ใบตรวจอยู่ไหนใบตรวจอยู่ไหน
เป็นยังไงบ้างคะ
ใบตรวจอยู่นี่ครับ จากโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ
อ่าใบตรวจให้ดูหน่อย อ่าเดี๋ยวแสดงใบตรวจ
เมื่อสักครู่นี้ก็
ต้องซูมเข้ามาซูมนิดหนึ่ง
อันนี้เป็นใบรับรองแพทย์นะครับ เขียนว่าเสียงในหูมีเสียงในหูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังโดนตบที่หูนะครับ
อ่าโชว์อ่า
โดนตบที่หู
อืม
อ่าระดับการได้ยินของผมลดลงกว่าเดิมครับ
โอ
อ๋อ
อ่
ก็แสดง
้
า
ว่าจะกระทบกับการทำงานเราถูกไหมครับพี่เอ๊
ก็หูยังอู้วิงวิงอยู่อะครับพี่
อืม
ข้าง ข้างไหนคะข้างซ้ายหรือ
อืม
ซ้ายครับ
หลังเหตุการณ์นี้คือพี่เอต้อง cancel งานที่รับมาก่อนหน้านี้เลยไหมครับ?
ไม่ครับก็วันนั้นก็ไปเชียงรายต่อเลยแต่ก็ไปด้วยความหวาดระแวงแหละพี่
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ว่ามันต้องยังไงก็ถามทางพี่งานทางนู้นว่าเออพี่มีรปภมีการ์ดอะไร
ค่ะ
ดูแลไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าก็ไม่ไว้ใจ
อือๆ
อา
ในความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรอะ
อืม
ซึ่งทันทีที่ให้สัมภาษณ์เสร็จนะคะ เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา เอ๊ะ จิรากร พร้อมทีมทนายความ ก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธร ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ดำเนินคดีกับคนที่ทำร้ายร่างกาย โดยเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำเอ๊ะในฐานะผู้เสียหาย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้นำหลักฐานการตรวจร่างกายมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ